ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 20 เมษายน 2566 ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เหลาร้อยหลามาทางด้านของยูโรปาลีกนะครับทั้งหมด 4 คู่ครับคู่แรกเซบีย่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ที่2สปอร์ติ้งลิสบอนกับยูเวนตุสนะครับแล้วก็คู่ที่3ครับอีกหนึ่งทีมจากอิตาลีนะครับโรม่ากับเฟเยนูร์ด คู่สุดท้ายเป็นทางด้านของยูนิยง แซงต์ กิลลุสนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเลเวอร์คูเซ่น4คู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับกับเราครับเหลาร้อยหลาครับก่อนอื่นเลยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ VIP ของเรา2คู่นะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับที่ให้ไว้นะครับให้รองบาเยิร์นมิวนิกนะครับเล่นในบ้านน่าจะไม่แพ้ก็ตามคาดครับเสมอกันไปคู่นี้เจ้ากันไปนะครับอีกหนึ่งคู่ครับ ลูตันกับทางด้านของ เรดดิ้งนะครับลูตันปิดจบไม่ลงนะครับเรดดิ้งได้ใบแดงด้วยนะครับโดนนำไปก่อนสำหรับลูตันนะครับตามตีเสมอได้แต่ยังไม่ผ่านนะครับไปทางด้านของหน้าช่องของเราเมื่อวานนะครับให้ไว้4คู่เช่นกันนะครับคู่แรกบาเยิร์นมิวนิกกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ รองที่บาเยิร์นมิวนิกครับราคาเสมอหรือราคาปปนะครับใครได้ราคาปปก็รับหูไปนะครับคู่ที่2ครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานกับเบนฟิก้าคู่นี้ให้รองที่เบนฟิก้าครับ สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของการเสมอกันไป3-3นะครับสุดมันทีเดียวนะครับให้สกอร์สูงไว้ด้วยคู่นี้กิน2เด้งนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของ QPR กับ Norwich นะครับ Norwich กับทางด้านของ QPR Norwich ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะครับเปิดราคาที่ปปนะครับเหลาร้อยหลาให้รองที่ QPR ครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปปนะครับคู่นี้ก็กินเต็มจำหนับรับตังกันไปนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ เป็นทางด้านของ Reading กับลูตันนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่ลูตันนะครับก็ตามที่คาดไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับสำหรับทางด้านของลูตันวันนี้มาตามกันต่อครับอีก4คู่ครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจนะครับจะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะครับ @ ครับ 100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับช่วยกันสนับสนุนช่องทางของเรานะครับเพื่อที่ได้มีโอกาสทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเซบีย่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตี 2ตรงนะครับบ้านของเซบีย่าวันนี้อุณหภูมิ 15 องศาครับท้องฟ้าสดใสทีเดียวนะครับสื่อต่างประเทศให้แมนยูครับชนะที่2-1คู่นี้เจอกันมา4ครั้งเป็นทางด้านของเซบีย่าครับชนะได้2ครั้งเสมอ2ครั้งครั้งล่าสุดก็เสมอกันไปครับ2-2นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังทำลายอาถรรพ์นี้ยังไม่ได้นะครับการเดินทางจากแมนเชสเตอร์มาที่เซบีย่านะครับ 1,811 กิโลเมตรครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของเซบีย่าก่อนเลยนะครับนัดล่าสุดไปเยือนบาเลนเซียชนะมาได้2-0เช่นเดียวกับทางด้านของแมนยูครับไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะมาได้2-0เช่นกันนะครับ6นัดหลังเซบีย่า ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 นะครับ 6 นัดหลังแมนยูครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแมนยูที่แพ้เนี่ยแพ้นิวคาสเซิลนะครับเกมเยือนด้วยนะครับ2-0 นัดหน้าครับเซบีย่าเจอบียาร์เรอัลนะครับแมนยูต้องไปทำศึก FA ครับกับไบรตันนะครับยังอยู่ในเส้นทางบอลถ้วยหลายๆถ้วยนะครับสำหรับทางด้านของแมนยูนะครับไปดูราคากันต่อเลยนะครับเป็นทางด้านของแมนยูครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับต่อค่อนข้างที่จะได้เสียทีเดียวนะครับ รถพระป่ารถแห่รถกฐินนะครับน่าจะไปแมนยูกันเยอะครับวันนี้ครับแมนยูเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของเซบีย่าน้ำอยู่ที่ 0.88 นะครับราคาปปสำหรับแมนยูน้ำอยู่ที่ 0.75 ครับน้ำบวก 10 อัตราการจ่ายสกอร์สูงวันนี้อยู่ที่ -10 นะครับสำหรับสกอร์สูงที่ 2.5 นะครับสูงครึ่งแรกครับอยู่ที่ 1 ลูกเต็มน้ำ -10 นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้นะครับอัตราการจ่าย1-2 ครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ 3.35 ครับเสมอจ่ายที่ 3.47 แมนยูชนะจ่ายที่ 2.02 นะครับสกอร์จ่ายต่ำสุดที่1-1 ครับจ่ายที่ 6.3 เท่าครึ่งแรกสกอร์ 0-0 จ่าย 2.6 ครับ 0-1 จ่าย 3.6 1-0 จ่ายที่ 5 เท่านะครับโมเมนตัมเอ็นเอียงมาทางด้านของแมนยูอยู่นะครับ ครึ่งแรกอาจจะไม่ผีผามกันนะครับสกอร์อัตราการจ่าย 0-0 ก็เลยอยู่ที่ประมาณนี้นะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของ แมนยูเจอกับเซบีย่าทีไรนะครับมีปัญหาทุกทีนะครับ นัดนี้เป็นทางด้านของแมนยูที่ต้องเจอกับทีมจากลาลีกาอีกหนึ่งทีมนะครับจะผ่านไปได้หรือไม่นะครับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับเล่นในบ้านเซบีย่าค่อนข้างที่จะสูสีนะครับเซบีย่าได้เปรียบกว่านะครับที่เล่นในบ้านนัดนี้ แต่นัดล่าสุดที่ดูมานะครับแมนยูถึงจะเล่นออกนำไปก่อนนะครับเปลี่ยนตัวมาทีก็พังเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นบทเรียนให้กับเทนฮากพอสมควรเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ เหลาร้อยหลาครับให้รองที่เซบีย่าครับราคาครึ่งลูกครับในบ้านในเวลาน่าจะไม่แพ้นะครับในนัดนี้ครับครึ่งลูกครับสำหรับทางด้านของเซบีย่าจังหนักรับตังใน 90 นาทีครับไปต่อกันที่คู่2ครับเป็นทางด้านของยูนิยง แซงต์ กิลลุสนะครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นทางด้านของ สปอร์ติ้ง ลิสบอน ครับเปิดบ้านรับการเยือนของยูเวนตุสนะครับตี 2ตรงเช่นเดียวกันที่บ้านของ สปอร์ติ้งวันนี้อุณหภูมิ 14 องศาไม่ครึ้มทีเดียวครับสื่อต่างประเทศให้ยูเว่นะครับชนะที่1-0 ผลงานล่าสุดที่เจอกันครับเจอกันมาแค่3นัดนะครับเสมอกัน1นัดยูเว่ชนะไป2นัดครับการเดินทางจากตูรินครับมาที่ลิสบอน 1,555 กิโลเมตรครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของลิสบอนเพิ่งเสมอกับอารัวก้ามา 1-1 ครับยูเว่ไปเยือนซาซูโรแพ้นะครับ1-0 นัดนี้เป็นเกมเยือนอีก1นัดนะครับของยูเว่จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับนัดหน้าครับ สปอร์ติ้งลิสบอนเจอวิกตอเรียกิมาไลส์นะครับยูเว่เจอนาโปลีนะครับถือว่าเป็นงานหนักทีเดียวสำหรับยูเว่นะครับนี้ต้องมาตัดกันหลายทีมเลยนะครับสำหรับอิตาลีลาลิก้าทางด้านของกันโชซีอาอิตาลีนะครับช่วงหลังนี้สนุกครับไม่ว่าจะเป็นหัวตารางหรือท้ายตารางนะครับไปดูทางด้านของราคากันต่อเลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยซ้ำนะครับที่เปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน้ำเต็มยูเว่อยู่ที่น้ำ-10นะครับราคาครึ่งลูกน้ำ ไม่ได้สัดส่วนนะครับไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับทางด้านของสกอร์สูงต่ำครับอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับน้ำเต็มสกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำขาวนะครับ ครึ่งแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับสกอร์สูงน้ำขาวนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ในสกอร์สูงในครึ่งแรกนะครับคู่นี้ครับ1-2ครับเจ้าบ้านชนะจ่ายที่ 2.29 ครับทีมเยือนชนะจ่ายที่ 3.05 เสมอจ่ายที่ 3.15 ครับโมเมนตัมเอ็นเอียงทางด้านของเจ้าบ้านชัดเจนครับทีมรองบอลมาต่อนะครับทางด้านของ1-2 ก็เป็นใจให้นะครับสกอร์อัตราการจ่ายต่ำสุดที่1-1 จ่าย 5.5 เท่านะครับครึ่งแรกสกอร์ที่ทายนะครับ 0-0 จ่าย 2.3 ครับ 0-1 จ่าย 4.6 1-0 จ่าย 3.8 นะครับเพ่งเล็งไปที่เจ้าบ้านว่าจะยิงประตูได้ด้วยนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับลิสบอนเล่นในบ้านได้เปรียบก็จริงนะครับแต่ทางด้านของยูเว่ทีมใหญ่นะครับคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเยอะกว่านะครับนัดนี้ถ้าจะเข้ารอบเสมอก็ยังเข้ารอบสำหรับยูเว่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่ยูเว่ครับราคาปปครับน่าจะไม่แพ้ในวันนี้ครับจังหนักรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่3นะครับเป็นทางด้านของโรม่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับตี 2ตรงเช่นเดียวกันนะครับที่บ้านของโรม่าอุณหภูมิ 11 องศาท้องฟ้าสดใสทีเดียวนะครับทางด้านของสื่อต่างประเทศให้ทางด้านโรม่าเจ้าบ้านครับชนะที่2-1นะครับผลงานพบกันล่าสุดครับ4นัดหลังนะครับโรม่าชนะไป2เสมอ1เฟเยนูร์ดชนะได้1นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดเฟเยนูร์ดชนะในบ้านไปนะครับ1-0ได้เปรียบมาในนัดแรกนะครับการเดินทางจากรอตเตอร์ดัมมาที่โรมครับ 1,260 กิโลเมตรครับทีมจากอิตาลีก็เข้ารอบกันมาหลายถ้วยนะครับ ในฤดูกาลนี้ครับบอลยุโรปเนี่ยบอลจากอิตาลีเข้ามาหลายทีมครับในรอบลึกๆนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับโรม่าเพิ่งเอาชนะอูดิเนเซ่มาครับ 3-0 เฟนูร์ดไปเยือนคัมเบอร์ก็ชนะมา 3-0 เช่นกันนะครับนัดนี้มาตัดกันเนี่ยมันแน่นอนนะครับโรม่านัดหน้าไปเยือนอาตาลันตาครับเป็นงานยากต่อเนื่องครับหลังจากนั้นต้องเจอกับเอซีมิลานเฟนูร์ดเจออูแท็กนะครับที่เหลือก็ไม่มีงานยากอะไรสำหรับทางด้านของเฟนูร์ดนะครับทีมฤดูกาลนี้ทำทีมมาค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับไปดูราคากันต่อเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของ โรม่าครับเปิดราคามาที่ราคา ครึ่งลูกนะครับ ค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวสำหรับการต่อเฟนูดนะครับทีมที่แข็งแกร่งทีเดียวในฤดูกาลนี้นะครับถ้วยนี้ โรม่าเปิดราคามาที่ครึ่งลูกน้ำขาวนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับน้ำ 0.99 ทีเดียว น้ำเกือบ น้ำสกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำ-10นะครับสกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับบุกใส่กันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เจ้าบ้านเปิดก่อนแน่นอนนะครับทางด้านของเฟนูตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับตามถนัด ตามสไตล์ที่ถนัดนะครับ ทางด้านของการได้เปรียบในเลกแรกที่ผ่านมาถือว่ายังกำความได้เปรียบทางด้านของเฟนูร์ดอยู่นะครับ1-2ครับเจ้าบ้านชนะจากที่ 1.83 นะครับเสมอจากที่ 3.45 ทีมเยือนชนะจากที่ 4.16 ครับโมเมนตัมเอ็นเอียงทางด้านของเจ้าบ้านชัดเจน สกอร์จ่ายต่ำสุดสกอร์ 1-0 ครับจ่ายที่ 5.5 เท่านะครับ สกอร์ครึ่งแรก 0-0 จ่ายที่ 2.3 เท่าสกอร์ 1-0 จ่ายที่ 3.3 เท่านะครับคู่นี้ ให้ติดปลายกุ้งกันไว้ด้วยนะครับสูงครึ่งแรกนะครับสำหรับทางด้านของราคาครับโรม่าต่อค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ครับโมเมนตัมเนี่ยเอ็นเอียงทางด้านของโรม่าชัดเจนนะครับก็จริงครับแต่คู่นี้เหลาร้อยหลาครับ ชอบที่ทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดครับ เล่นค่อนข้างที่จะดีนะครับมีการประสานงานกันค่อนข้างที่ดีทั้งทีมเวิร์กแล้วก็ทางด้านของเกมรุกครับค่อนข้างที่จะจัดจ้านครับในวันนี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่เฟเยนูร์ดครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่ยูนิยงแซงกิลุสนะครับตี2ตรงเช่นเดียวกันนะครับที่ลอตโต้พาร์คบ้านของแซงกิลุสนะครับวันนี้เตะกันอีกที่หนึ่งนะครับอุณหภูมิ5องศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกัน1-1ครับเพราะว่านัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยเคยเจอกันมาครั้งเดียวด้วยนะครับเสมอกันไป1-1ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ทีเดียวสำหรับทางด้านของเซกิลุสนะครับการเดินทางจากเลเวอร์คูเซ่นครับมาที่อันเดอร์เลช191 กิโลเมตรครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเซกิลุสเพิ่งไปเล่นบอลลีกมานะครับชนะสแลงมา2-1นะครับทางด้านของเลเวอร์ออกไปเยือนวูฟบวกนะครับเสมอมา 0-0 นะครับก็ถือว่าเครื่องไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นในช่วงนี้นะครับยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับนัดหน้าแซงกิลุสก็กลับไปเตะบอลถ้วยนะครับเจอกับเคอร์ไทนะครับอีกหนึ่งนัดเท่านั้นในบอลลีกนะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนัดหน้าเจองานหนักครับต้องเปิดบ้านรับ RB Leipzig นะครับไปดูราคากันต่อเลยครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเลเวอร์ครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับน้ำเต็มน้ำล้นนะครับสำหรับราคาปปอยู่ที่น้ำขาวนะครับคู่นี้นะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับน้ำ-10 2ลูกครึ่งควบ3น้ำล้นครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งน้ำไม่ถึงบวก10นะครับครึ่งแรกสกอร์สูงอยู่ที่1ลูกเต็มนะครับทางด้านของอัตราการจ่ายบ้างครับ1-2ครับ เจ้าบ้านชนะจ่ายที่ 3.47 เสมอจ่ายที่ 3.34 ครับทีมเยือนชนะเลเวอร์คูเซ่นชนะในจ่ายที่ 2.03 นะครับอัตราการจ่ายสกอร์ครับต่ำสุดอยู่ที่1-1นะครับจ่ายที่ 6.2 เท่า ทางด้านของสกอร์ครึ่งแรกครับ 0-0 จ่าย 2.6 นะครับ 0-1 จ่าย 3.6 1-0 จ่ายที่ 5 เท่าคู่นี้ 0-0 จ่ายสูงทีเดียวนะครับให้ติดหนวดกุ้งกันไว้หน่อยละกันนะครับ ในราคาสูงครึ่งแรกนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้นะครับคู่นี้ครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดราคามาที่ครึ่งลูกนะครับเป็นทีมใหญ่กว่านะครับแซงกิลุสผลงานในฤดูกาลนี้ครับ ถ้วยใบนี้เป็นม้ามืดนะครับเข้ามาถึงรอบนี้ค่อนข้างที่จะลึกทีเดียวนัดนี้เล่นในบ้านถึงแม้ว่าจะต้องเล่นในสนามกลางก็ ต้องเอาแหละครับในนัดนี้นะครับ ผลงานค่อนข้างดีครับปราบทีมจากเยอรมันมาแล้วอย่างยูเนียนเบอร์ลินนะครับทางด้านของเลเวอร์ช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองไปที่เซนกิลุสครับราคา ครึ่งลูกครับในคู่นี้ครับจังนับรับตังกันในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบทั้ง4คู่นะครับเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกทีนึงนะครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านของเซบีย่ากับแมนยูครับคู่ใหญ่น่าสนใจทีเดียวนะครับคู่นี้ถึงแม้ว่าแมนยูนะครับจะขนผู้เล่นไปหลายคนนะครับแมนยูเปิดราคามาขาดที่ครึ่งลูกนะครับในเวลาเนี่ยเหลาร้อยหลามองว่าครับน่าจะทำอะไรกันไม่ได้น่าจะจบท้ายด้วยการเสมอกันนะครับเล่นในบ้านของเซบีย่าด้วยซ้ำนะครับคู่นี้เลยให้รองที่เซบีย่าครับราคาครึ่งลูกครับในคู่แรกนะครับคู่2ครับเป็นทางด้านของสปอร์ติ้ง ลิสบอนกับยูเว่นะครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ รองที่ยูเว่ครับ ถึงแม้ว่าลิสบอนจะเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับลิสบอนเปิดราคามาที่ราคาปอเหลาร้อยหลาให้รองที่ยูเว่ครับทีมใหญ่น่าจะไม่พลาดใน90นาทีนี้นะครับรองที่ยูเว่ครับในคู่2ครับคู่3ครับโรม่ากับเฟเยนูร์ดครับโรม่าเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวครับไหลไปแรงทีเดียวนะครับโมเมนตัมเอ็นเอียงมาทางด้านของโรม่าชัดเจนทีมใหญ่จากอิตาลีนะครับเจอกับเฟเยนูร์ดทีมที่กำลังจัดจ้านในช่วงนี้นะครับแต่ราคาเปิดมาหักทีเดียว เหลาร้อยหลาชอบที่เฟเยนูร์ดครับให้รองที่เฟเยนูร์ดครับราคาครึ่งลูกหรือครึ่งควบลูกนะครับ คู่สุดท้ายครับแซงกิลุสกับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ นัดแรกเสมอกันมา1-1ครับ นัดนี้เล่น ใน สนามกลางนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของแซงกิลุสนะครับไม่ได้เล่นในบ้านก็จริงนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นรองทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับทีมใหญ่กว่านะครับคุณภาพทีมดีกว่ามาตรฐานทีมดีกว่านะครับแต่ทางด้านของแซงกิลุสเล่นเป็นทีมนะครับเห็นจากการวิ่งปราบยูเนียนเบอร์ลินมาแล้วนะครับนัดแรก ก็เห็นมาแล้วในบ้านของเลเวอร์คูเซ่นครับ เหนียวนะครับแพ้ยากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่แซงกิลุสครับในคู่สุดท้ายครับครบจบทั้งหมด4คู่ในวันนี้นะครับจังหนับรับตังกันนะครับ4คู่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเราเรื่อยมานะครับในช่องทางของ YouTube Channel ครับเหลาร้อยหลานะครับคิดถึงทีเด็ดครับคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลานะครับรับทรรศนะเพิ่มเติมกันได้นะครับทีเด็ดทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับงานดีๆแบบนี้ครับแอดกันเข้ามาได้ที่ LINE แอดของเราครับ @ ครับ100RA ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ